ครสั้นเรื่องเมื่อฉันไม่อยากไปขายของจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิว เฮ้ยตื่นแล้ว วันนี้ต้องไปขายของอีกขี้เกียจจังเลยเนี่ย เฮ้ย ไปอาบน้ำดีกว่า จะเดินช้าๆเลยจะได้ไม่ต้องไปเร็ว อาบดีกว่า ลาลาลา อาบเสร็จแล้วไปแต่งตัวก่อน แต่งตัวเสร็จแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยกินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า งำงำงำ นั่งก่อน หมดแล้วไปขายของเลยดีกว่า ลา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  ขี่จักรยานไปแล้วกันวันนี้ ช่วงนี้ปิดเทอมเราเลยไม่ได้ไป โรงเรียน ว้าวเกือบโดน sorry นะจ๊ะป้าป้า เขาชื่อป้า แล้วเขาก็แก่แล้วเราก็เลยต้องเรียกว่าป้าป้า นี่ไหนดูร้านสิ เพิ่งเปลี่ยนร้านมาใหม่ รถของเรากระเด็นเข้าไปอยู่ในนี้ ช่างมันเถอะ มีที่นั่งด้วย มีที่ล้างมือ ที่นั่งรอกินเมนู อันนี้คือที่เสิร์ฟน้ำเหรอ นั่งรอลูกค้าดีกว่า ฮ่าวันนี้ซื้อน้ำไปเลี้ยงลูกดีกว่า เดี๋ยว ไปหยิบมอไซค์ดีกว่า ได้ข่าวว่ามีร้านดังร้านหนึ่งที่อยู่ในเมืองซากุระนี่นา ร้านนี้อร่อยมากๆด้วยอยู่ใกล้บ้านเราด้วยสิ แต่เขาจะมาเปิดสายหน่อยเพราะเขาขี้เกียจมา นี่ไงร้านนี้เหรอเนี่ย จอดตรงนู้นนะคะ ไม่ใช่จอดตรงนี้ค่ะ ร้านที่เขายังไม่มาเปิดสามารถไปจอดได้นะคะ วันนี้เราจะซื้อไปให้ลูกเมียด้วย สวัสดีครับ นั่งไม่ได้ด้วยเอาดีไง อุ๊ย ลูกค้ามานี่สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ผมอยากกินชานมไข่มุกแล้วก็ชาเขียวแล้วก็ ชานมไข่มุกครับ ชานมไข่มุกใช่ไหมคะสองชานมไข่มุกสองแล้วก็ชาเขียวใช่ไหมคะเชิญครับโอเคค่ะ จะเอาพวกข้าวปั้นอะไรพวกนี้อีกไหมคะ เอาคัพเค้ก3ชิ้นครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวหยิบน้ำก่อน โอเค เติมน้ำเติมน้ำ ชุบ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  ค่ะ อึบอึบอือ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลยทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 80 บาทค่ะ นี่ครับน่าอร่อยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บว่ะบ๊ายบาย ปิ้ว